สวีวีวีสัมมลาฮาเฮสัมมล็อกก๊อกแก๊กกับทุกท่านมาพบกับ The WitchDoktor หรือหมอผีสามัญประจำบ้านกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะซีรีส์ถูกหวยด้วย Quantum Physics นะจ๊ะ เราจะพูดกันในหัวข้อ Reality นะ Reality คืออะไรนะ ความจริงคืออะไรนะ ความจริงมันก็คือความจริงนะจ๊ะ ไม่เชื่อไปถามครูปรีชาได้ ก่อนอื่นนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปโจ๊ะกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าข้าพเจ้านะ และ The WitchDoktor MD นะ หมอผีสามัญประจำบ้านนะ ช่องนี้นะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะจ๊ะ ลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ที่ถูกกฎหมายนะ หรือว่า หวยนะ ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านนะ หวยเนี่ย ที่ถูกกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องเล่นเอาเป็นเอาตายนะคะให้ท่านเล่นพอกรุบกริบพอให้ชีวิตท่านกระชุ่มกระชวยนะ อย่าไปหมกมุ่นกับมันมากนะจ๊ะ ต่อให้มันถูกกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องเล่นอย่างมีความรับผิดชอบนะ รับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อคนในครอบครัวลูกหลานของท่านนะ ห้ามทะเลาะกับสามี ห้ามทะเลาะกับภรรยาเพื่อช่วงชิงเงินไปเล่นหวยนะ ห้ามแฮปค่าขนมลูกนะคะ แล้วไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาดนะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัวก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ อย่าเอาลอตเตอรี่หรือว่าหวยเนี่ยเป็นสรณะนะ เพราะว่าเงินเนี่ยมันมาหาเราได้หลายทางเนาะ ไม่ใช่แค่ทางเดียว อีกอย่างนึงนะที่อยากจะฝากไว้มากๆนะ ช่องนี้นะข้าพเจ้าเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาดูมารับชมรับฟังเนี่ย แล้วก็สนับสนุนติดตามเนี่ย มีจักรยานนะ มีวิจารณญาณของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นนะ อะไรที่ข้าพเจ้าพูดแล้วมันมีประโยชน์ก็ท่านเก็บไปนะ ข้าพเจ้าก็สาธุอาเมนนะด้วยนะ ถ้าอะไรที่ข้าพเจ้าพูดแล้วมันเพ้อเจ้อไร้สาระไม่มีประโยชน์พร่ำเพ้อพรรณนาอะไรเนี่ย ตัดมันทิ้งไปนะ มุกเสียวๆ <laughs> มุกกะหลัวกะหลัวนี่ ถ้าฟังแล้วไม่ขำก็ข้ามๆไปเด้อ ขอโทษเด้อ โอเคจ้า เราไปโจ๊ะกันเลยจ้า Reality นะ หรือว่าความจริงคืออะไรเนี่ย หัวข้อนี้นะ จริงๆแล้วมันเป็นหัวข้อที่ใหญ่มากนะ ในเรื่อง Quantum Physics Metaphysics หรือว่าด้านจิตวิญญาณก็ตามแต่นะ เพราะว่าถ้าจะให้คุยเรื่อง Reality อย่างเดียวจริงๆเนี่ย เป็นวันนะจ๊ะ เป็นวันแล้วก็เหมือนจะไม่ได้ข้อสรุปด้วยนะ เวลาที่ไปฟัง เอ่อ บรรยายของฝรั่ง หรือว่าไปฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ย เวลาที่มีนัก Quantum Physics นักวิทยาศาสตร์อะไรเขามาคุยกันเนี่ย สามชั่วโมงนะ อย่างต่ำนะ สองสาม ชั่วโมงนะ แล้วไม่จบ episode เลยนะ ต้องมีต่อก๊อกต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราก็ Reality ความจริงคืออะไรกันแบบกรุบกริบนะ เอาแบบ ให้พอรู้ที่จะไปจัดการกับตัวเลขของเราได้นึกออกป่ะ เออ ความจริงที่เราทุกคนนะ สัมผัสทุกวันนี้มันคืออะไร มันคือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา มันคือสิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยมือ หรือมันคือสิ่งที่มันลึกมันมากกว่านั้นนะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่า ความจริงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความจริงที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงการแปลผลของสมอง เวลาเราแตะโต๊ะนะ เราไม่ได้สัมผัสโต๊ะแบบตรงๆนะ อะตอมที่อยู่ในมือของเราเนี่ยกับอะตอมที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยมันไม่เคยได้แตะกันจริงๆเลยนะ มันเป็นเพียงแรงผลักทางไฟฟ้านะที่มันผลักกัน แล้วสมองเราก็แค่แปลผลนะตีความว่า อ๋อ นี่มันคือการสัมผัส ฟังดูบ้าบอนะจ๊ะ แต่ความจริงก็คือว่าโลกทั้งใบนี้นะ มันไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไร มันไม่ได้มีความหนาแน่น มันไม่ได้เป็นรูปธรรมอย่างที่เราคิด อะตอมนะที่เป็นส่วนประกอบที่เป็นตัวเราเนี่ย เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งเป็นสลากลอตเตอรี่เนี่ย มันก็เต็มไปด้วยช่องว่างนะ เกือบทั้งหมด สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นรูปธรรมจับต้องได้เนี่ย เป็นโต๊ะแข็งๆเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือพลังงานกับแรงสั่นสะเทือนนะ ที่สมองเนี่ยเอามาประกอบเป็นภาพ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะ เราก็จะเริ่มเห็นเลยนะจ๊ะว่า Reality เนี่ย หรือว่าความจริงเนี่ยมันไม่ตายตัว แต่มันคือการรับรู้นะ หรือว่า perception นะ ที่เราสร้างขึ้นจากความคิดนะ ความเชื่อ แล้วก็การโฟกัสของเราเอง เพราะทุกความคิดนะ ที่เรามีเนี่ย มันสร้างพลังงานนะ แล้วพลังงานเนี่ย มันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนนะ หรือว่า vibration และการสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็สร้าง Reality นะ หรือความจริงที่เราอยู่ ลองสังเกตตัวเองดูนะจ๊ะ เวลาที่เราเชื่อว่าหวยเนี่ยมันถูกยากนะ โอกาสมันน้อยมาก probability เนี่ยมันแทบจะเป็นศูนย์นะ it impossible เนี่ย Reality ของเรานะ ก็จะซ้อนสิ่งนั้นๆน่ะกลับมาหาเรา เราก็จะเจอความจริงอารมณ์ที่แบบว่า ถูกหวยแดกซ้ำซากนะ แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนความเชื่อนะ เป็นฉันถูกหวยเป็นปกติ รางวัลที่หนึ่งก็แบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โลกที่สะท้อนกลับมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็คือพลังของ observer effect นะ ในฟิสิกส์เนี่ยมีการทดลองที่บอกว่าเวลาเราไม่สังเกตเนี่ย อนุภาคนะ มันก็จะเป็นคลื่นความน่าจะเป็นนะ เต็มไปหมด แต่พอเราหันไปโฟกัสหรือว่าสังเกตมันเนี่ย ไอ้คลื่นเหล่านี้นะ มันก็จะยุบตัวนะ กลายเป็นความจริงหนึ่งเดียวทันที ชีวิตเราก็เหมือนกันนะจ๊ะ สิ่งที่เราโฟกัส สิ่งที่เราให้ความหมาย สิ่งที่เราให้ค่า สิ่งที่เราเชื่อนะว่าเป็นความจริง นั่นแหละมันก็คือ Reality นะ หรือว่าความจริงที่เราจะได้สัมผัสนะจ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการซื้อลอตเตอรี่นะ มันเกี่ยวโดยตรงเลย เพราะทุกครั้งที่เราซื้อลอตเตอรี่นะ ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ไทยก็จะเป็นเลขที่เป็นยาวๆใช่ไหม หลายๆตัวเรียงกัน ของฝรั่งก็จะเป็นชุด แบบว่าที่ต้องเลข เอ่อ เลือกเลขห้าเลขเป็นชุดหนึ่ง แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะ เราเนี่ยกำลังยืนอยู่ในสนามของความเป็นไปได้นะ เลขทุกตัวนะ ทุกชุดนะ มันมีโอกาสจะถูกทั้งหมดนะ แต่สิ่งที่ทำให้เราดึงความจริงใดความจริงหนึ่งเข้ามาเนี่ย ก็คือโฟกัสนะ และก็ความเชื่อของเรา คนส่วนใหญ่นะ เล่นลอตเตอรี่ด้วยความคิดว่ามันยาก มันแทบเป็นไปไม่ได้ มันสิ้นหวัง มันปาฏิหาริย์นะ แต่ก็ยังเสือกซื้อทุกเดือนนะ เมื่อพลังงานแบบนี้นะ มันถูกปล่อยออกไปนะ จักรวาลก็จัดให้สิจ๊ะ จักรวาลก็สะท้อนความจริงแบบนั้นกลับมานะ ก็คือไม่ถูกนะ แดกมาม่าซองต่อไป แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนความคิดในใจนะ เปลี่ยนโหมดในความเชื่อของเรานะ ตั้งใจว่าฉันถูกรางวัลแล้ว แล้วก็เชื่อแบบไม่สั่นคลอน มันก็เท่ากับว่าเรากำลัง collapse reality นะ หรือว่าทำให้คลื่นฟังก์ชันคลื่นเนี่ย มันยุบตัวลงมานะ เป็นความจริงนั้นที่เราถูกลอตเตอรี่เนี่ยเข้ามาหาตัวเราเอง มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขนะ ก็คือว่าจักรวาลเนี่ยชอบสื่อสารกับเราเนี่ยผ่านตัวเลข อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นความเชื่อของฝรั่งเขาเนาะ ก็ใช้จักรยานในการรับฟังและรับชมนะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นเลขซ้ำๆกันนะ เช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง แปดแปดแปด แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะจ๊ะ ฝรั่งเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้นะคะว่า angel numbers ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณว่าเลขแห่งทูตสวรรค์อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเขาถือว่านะไอ้เลขพวกนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณนะ บอกว่าเฮ้ย Reality ของเราเนี่ยกำลังจะไปในทิศทางไหน กำลังจะสอดคล้องกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ไหมอะไรประมาณนี้นะ เอ่อ ซึ่งเลขแต่ละเลขเนี่ยมันก็จะมีความหมายของมันที่เขาตีความกันไว้นะ สมมุตินะ เช่นนะ เห็นเลข แปดแปดแปด บ่อยๆนะ เขาก็ตีความว่า เอ้ย อันนี้มันคือแปลว่าคลื่นพลังงานของเราเนี่ยเริ่มตรงกับความมั่งคั่งแล้ว ตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราตั้งใจเรื่องเงินรางวัลอยู่ในตอนนั้นนะ แล้วเราเห็นเลข เอ่อ เลข แปดแปดแปด เนี่ย มันก็อาจจะเป็นเครื่องยืนยันได้นะว่า Reality ที่เรากำลังจะเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย เรากำลังอยู่บนเส้นทางนั้นจริงๆนะฮะ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเลยนะ เป็น เป็น เอ่อ ความเชื่อของฝรั่งเขาเนาะ แล้วก็ เอ่อ คุณมาร์ค ควงตันนะ เจ้าพ่อการถูกหวยเนี่ย แกก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้บ่อยมากนะ ไอ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดแปดแปด อะไรของแกเนี่ย แกชอบเน้นนะ แปดแปดแปด เนี่ย ทีนี้นะ Reality เนี่ยมันมีสองระดับนะ ระดับแรกก็คือเป็น probability นะ ก็หรือว่าความน่าจะเป็นนะ ภาษาไทยก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นไปได้ทั้งหมดนะ แล้วก็ระดับที่สองก็คือ actuality นะ หรือว่าความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นจริงนะ ความแตกต่างคืออะไรนะ สิ่งที่ทำให้ probability เนี่ยกลายเป็น actuality เนี่ยไม่ใช่โชคนะ แต่มันคือความเชื่อแล้วก็โฟกัสของเราเอง สมมุตินะจะสมมุติ สมมุติว่ามีคนซื้อ เอ่อ ลอตเตอรี่พร้อมกันสองคน คนแรกนะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เขาก็เลือก Reality ของการพ่ายแพ้นะ แต่อีกคนนะคิดว่า เอ้ย ฉันคือผู้ชนะแล้วนะ เขาก็ได้เลือก Reality ของการถูกลอตเตอรี่แล้ว ทั้งคู่นะซื้อตัวเลขเหมือนกันนะ แต่โฟกัสต่างกัน Reality ที่ได้เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย Reality นะ หรือว่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นของตายตัวนะ มันเป็นเหมือนวิดีโอเกมนะ ที่มีหลายด่านนะ หลายเส้นทาง เราเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไหน ทีนี้เนี่ยเรื่องของการเลือกตัวเลขนะ มันมีอยู่สองวิธีใช่ไหม หลักๆก็คือเราสุ่มหยิบมาสุ่มเลือกเลย ถ้าเป็นของฝรั่งก็แค่กดไอ้ปุ่ม random นะ เขาเรียกอะไรนะ lucky dip เออ มันก็จะให้เลข random เรามาเลย ถ้าของไทยก็อาจจะแบบให้คนนู้นคนนั้นคนนี้เลือกให้ใช่ไหม หรือไม่ก็หลับตาชี้เลือกเลยบนแผง อันที่สองก็คือว่าเราเลือกเลขที่มันมีความหมายกับเรา อย่างเช่นเลขวันเกิดเลขที่บ้านอะไรใช่ไหม เลขที่แบบไปขูดต้นมะพร้าวแล้วได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองเนี่ยเป็น เอ่อ วิธีที่คุณเฮเลนฮัสเซลนะ ที่เป็นราชินี เอ่อ แห่งการถูกรางวัลเนี่ย แกเคยบอกไว้ เพราะว่าสมัยที่แกถูกรางวัลเนี่ย แกไม่มี state lottery ที่รัฐแกไม่มีการขายลอตเตอรี่ เพราะฉะนั้นแกบอกว่าถ้าเกิดแกจะเลือกเล่นลอตเตอรี่เนี่ย แกจะเลือกเลขที่มีความหมายกับแก อย่างเช่น เอ่อ เลขวันเกิดลูกอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ stick กับเลขเลขนั้น ก็คือเล่นเลขเลขเดียวชุดเดียวจนกว่าจะถูก ก็คือใช้วิธีการจินตนาการอะไรของแกก็ว่าไปนะ อันที่สอง ไอ้อันแรกก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ เป็นเลข random ใช่ไหม เลข random เนี่ย เวลาเรา random เนี่ย เราไม่ได้เจาะจงว่า เอ่อ เราจะต้องถูกจากเลขนี้ถูกไหม เราแค่โฟกัสว่าเราอยู่ใน Reality ที่เราถูกหวยแล้ว มันจะเป็นเลขอะไรก็ช่างแม่ง แต่ว่าเราถูก อารมณ์นั้นมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ พูดง่ายคือว่า end result เนี่ยมันคือเหมือนกัน คือว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว แต่เราโฟกัสที่ว่า สมมุติว่าถ้าเราเลือกเลขที่เป็นมีความหมายกับเรา เราก็แค่ แค่พูดแค่พูดเหมือนง่ายเนาะ เราก็จินตนาการว่า เฮ้ย เลขมันแมทกับเลขที่เราเลือกมา ถ้ามันต้องเป็นเลขนั้นอะไรอย่างงี้นะ เอ่อ ถ้ามันเป็นเลขแรนดอม อย่างที่บอกก็แค่โฟกัสว่าเราถูกหวยแล้ว วิธีการจะเป็นเลขอะไร จะตีลังกาซื้อ จะซื้อกับใครอะไรยังไง ไม่ใช่ปัญหาของเรา โอเคไหม เอ่อ แล้วเราจะเปลี่ยน Reality ยังไงนะ เริ่มจากง่ายๆเลยนะจ๊ะ คือ หนึ่ง นะ เขียนสิ่งที่เราต้องการหรือว่าตั้งเจตจำนง ตั้งเจตนานะ เหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เช่นนะ ฉันถูกรางวัลแล้ว ความจริงนี่เป็นของฉันแล้วนะ หรือจะใช้คำอะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณฟังแล้วมันดูเป็นธรรมชาติกับตัวคุณนะ สอง นะ ถ้าใครใช้ เอ่อ แซด แบบของเนวิล หรือว่านั่งสมาธิเนี่ย ก็ให้จินตนาการให้ชัดเจนนะ ใช้ทุกประสาทสัมผัส ได้ยินเสียงประกาศเลขตรงกับสลาก อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นต้นนะ หรือว่าสัมผัสกระดาษนะ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลในมือ หรือว่ารู้สึกหัวใจเต้นแรง มีคนเข้ามายินดีนะ มากอด มาบอกว่า โอ๊ย เป็นเศรษฐีแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ว่าไป ต่อมานะ สังเกตสัญญาณรอบตัวนะ อันนี้สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องของ เอ่อ angel number หรือว่า synchronicity นะ สังเกตตัวเลขนะ เพราะว่ามันก็คือภาษาที่จักรวาลส่งมานะ อย่างที่บอกไป เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ยนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารักษาความเชื่อนั้นนะให้มั่นคงนะ เพียรอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกอะไร จินตนาการว่าเราเนี่ย wish fulfill แล้ว หรือว่าได้สมปรารถนาแล้วนะ ไม่ใช่แค่หวังลมๆแรงๆนะว่ามันจะเกิด สรุปนะจ๊ะ Reality นะ ก็คือสิ่งที่เราเชื่อและเราโฟกัสนะ ถ้าเรามองว่าลอตเตอรี่นะ มันคือเกมแห่งโอกาส มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราเลือกมองนะว่าลอตเตอรี่นะ คือเครื่องมือที่จักรวาลเนี่ยใช้สะท้อนความมั่งคั่งนะ ที่เราเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย เราก็กำลังเปลี่ยน Reality ของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะ จำไว้นะจ๊ะว่าความคิดของเราเนี่ยมันมีพลังนะ มันมี เอ่อ พลังงานที่ส่งออกไปสู่จักรวาลนะ ความเชื่อของเราเนี่ยมันสร้างความจริงทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราในโลกของเราในจักรวาลของเรานะ แต่ละคนนะมีโลกมีจักรวาลเป็นของตัวเองนะ แปด billion คนนี่ก็ แปด billion จักรวาลนะ และ Reality ของเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมันได้ทุกเมื่อนะ ตราบใดที่เราเลือกนะ สร้างมันอย่างมีสตินะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามนะ ถูกใจกดไลค์นะ ไม่ถูกใจก็กดไลค์ได้นะ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรกดได้กดเลยนะจ๊ะ ช่องจะอยู่ได้ก็เพราะการสนับสนุนของท่านนะ ตอนนี้นะ เปิดให้สนับสนุนได้หลายช่องทางมากนะ แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะ ใครที่แบบไม่สะดวก เอ่อ สมัคร member ยี่สิบห้า บาทรายเดือนก็ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ต้องคลิกข้ามแอดใช่ไหมก็สนับสนุนข้าพเจ้าได้เต็มที่เหมือนกันนะ หนังสือนะเล่มที่สองนะจ๊ะออกแล้วนะจ๊ะชื่อว่า Imagination Create Reality นะ อันนี้เป็นเลคเชอร์ของ Neville นะ บอกไว้ก่อนเป็นเลคเชอร์ Neville ที่เขาให้ไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ดถึงหนึ่งเก้าหกแปด นะ เป็นหนึ่งในเลคเชอร์นั้นนะ ข้าพเจ้าก็ได้แปลแล้วก็ตีความขยับขยายอธิบายเพิ่มเติมนะในนั้นนะ ใครสนใจไปสนับสนุนกันได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ วิชด็อกเตอร์ เอ็ม ดี ดอท คอม นะคะ ตอนนี้ลดราคาอยู่แล้วก็ สำหรับคนที่สนับสนุนเล่มแรกไปนะ ก็ข้าพเจ้าได้ส่งโค้ดลับนะไปในอีเมลของท่านนะ ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะมาซื้อเล่มที่สองนะ ก็ลองไปโจ๊ะกันได้นะ บอกไว้ก่อนเลยว่าตั้งใจทำมากๆนะ แล้วก็ เพราะทุกท่านทุกคนนะที่รับชมรับฟังติดตาม subscribe มีคำถามมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกคนจริงๆนะทุกท่านเป็นกำลังสำคัญนะที่ทำให้ข้าพเจ้านะยังสามารถทำช่องต่อไปได้นะคืออย่างที่บอกนะอยากทำเป็น full time มากๆนะตอนนี้คือต้องอย่างที่บอกต้องลดเวลาลงเพราะว่าต้องขยับขยายไปทำอย่างอื่นด้วยนะ เอ่อ แล้วก็สำคัญคือต้องเลี้ยงลูกด้วย <laughs> ก็เลยก็เลยขออนุญาตนิดนึงนะ โอเคค่ะขอบคุณมากจริงๆจากใจนะฮะ เรานะก็จะพบกันใหม่นะคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า